แม่ม สาย ตาสายตรวจมาใส่เนาะ เออบุกหลังเวทีเลย โอ้ แม่มสายตรวจมาแล้ว
ยังไง
เจ้านายอยู่โรงพักไหนเนาะครับ
ไอ้หมอลำ
อ๋อ
หมอลำ
มามามาตรวจหมอลำบ่
ครับ
มาเบิ่งความเรียบร้อย
ครับ
โอ้
อันนี้ไง
ใส่เสื้อตำรวจ
อันนี้ เอาตัวนั้น โอ้ยหาเอ้ยนี่โอ้ย
เอารายงานรายงานสื่อกับยศดูยศ กับผมยัง
ยังก็ว่า
อ่า
อาหาร หมอลำตี
มือนี้มามาคุมงานเป็นวะ
ครับ
มาคุมงาน
ครับ
ความสงบเรียบร้อย
ครับ
เออ
ก็
มองได้สงบกับไปหัน
ครับ
เออ
ครับ
อืม
ได้
ครับ
เออ
ใช้ปืน
นี่
ใช้ปืนคือว่าพกมานำ
ครับยายไม่เอาหัว
เอาเป็นตำรวจเขาไม่กลัวหรอก
ไม่เอา
โอ้เกือบว่าเป็นหัวหน้าวงมาเกือบ
ยังนี่เมียน
เกือบไหมว่ามันนุ่มโจ
บักลาบักลาจะรับเกือบหมอลำเลย
ครับมีหมอลำนี่
เออหมอลำเนี่ย
สิมาสั่งหมอลำเหลืองเด้หมอลำมาท่านเรียน
นี่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวมาท่านเรียน
เรียนโอ้
ดูแลความสงบดีๆเรื่องมาเลี้ยงอ่ะ
ครับ ยังไงยาย
หูจักหูจักหูจักบอส
ตีฮะ
หูจักบอสโจบ่
ครับ
จักบ่
ครับ
ลองเพลงเด
หมอลำ หน้าบน
นี่ไหมหน่วยสืบราชการรับไหม
อืม
โอ้ยวันนี้งามไว้ก่อนเอ้ย
ยุบ
ห่างนี้สี
โอ้ยแม่
สีขัดแท้
ไปแล้วอาลาดไปสาย มา ดิ
ตำรวจตำรวจจับตำรวจ
โอ้ตำรวจมาแล้ว
ตำรวจมาแล้วมาจับมาจับ
หัวหน้าชุดมาแล้ว
ครับ
จังครับ
เตะ
โอเค
อย่ามาล่ำก็
เออไป
เขายากไร ง้อหมอลำง้อยากง้อแค้น
เดี๋ยวยินแต่ว่าบอสโจมาหัดลำอยู่พี่
เออ
สมัยตะกี้ก็สาวน้อยเพชรบันแพง
เราก็มา
เป็นเด็กน้อย
เราก็ยังยังนุ่มน้อยอยู่ เดี๋ยวนี้เรายังหล่อคือเก่าอยู่
บ้านหมอลำมาตีเมียทั้งนี้
บ้านหมอลำแต่มัน
ที่เราหัวหน้า
หาหัวคณะได้ก็ห้างคือเก่าทั้งเนี่ยมันบ่คือทั้งนั่นเด้
หาหมอลำอยากแต่หมอลำเราเสียงดีดี
แหม่นุ่มโจว่ามาหัดลำมา
แต่ละคนก็เป็นหยังมันเว้าบ่อยู่เนาะมันก็ไปเหตุงานกรุงเทพกรุงทายายก็ โอ้ยเหตุเวทีเบิดบ่แม่นค่อยๆเนาะอาจารย์เอ้ย
แม่ซื้อคณะเอียงก่อนตะกี้
เสียแต่โดนแล้ว
แม่
ฮะ
คณะเอียงซื้อคณะตะกี้
ตะกี้มาตั้งให้เมฆหมอกมุม
เมฆหมอกมุมเมืองเรามาตั้งให้เด้อเนี่ย
โอ้เมฆหมอก
มาเปลี่ยนเป็นอหย่างก่อน
มาเปลี่ยนเป็นนั่น อิหยังล่ะเนี่ยลืมแล้วล่ะ
อิหยังบุ
แต่นี่ยังดอกฉันก็ลืมคือกันละอาจารย์เลย
เมฆหมอกมุมเมือง
เออเมฆหมอกมุมเมือง
อาจารย์เป็นตั้งให้
คำว่ามุมเมืองนี่เลยสิเป็นทางบุรีรัมย์เหมือนล่ะทางนี้
เออ
ซื้อเมือง
งานก็หลายหลายดี งานหลายสั
ตะกี้รับงานหลายไปได้ไหม
โอ้ยแต่ก่อนเนาะ
รับบ่หลายดอกรับสามสี่หมื่นถึง
เออตอนนี้ละยังสูงได้น่ะสี่หมื่นน่ะสี่หมื่นนี่ยังสูง
สี่หมื่นนี่คือสูงแล้ว
สูงสุดแล้ว
คันไล่ไปนี่จักปีแล้วนะ
โอ้สาม
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดปี
พุ่นล่ะ
เกือบสามสิบผมบ่ทันได้เกิดอยู่ตัวนี้
โอ้ย
ผมได้หาหกขวบนึงคันว่า
แล้วเกิดแล้ว
เกิดแล้วหาหกขวบ
เกิดแล้วล่ะ
แต่ในเจ้าไหมปีในเจ้าไหม
ผมสามหา
นี่ติ้งเลี้ยงกัน
ตัว
แม่น
เพิ่นได้อันลูกค้าท้องอยู่เนี่ย
บ่เลี้ยงลูกน้อยอยู่ ติ้งเลี้ยงในเจ้า
เราเราเลี้ยงลูก
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปี
อ่ะ
มันเดียวตอนนี้อายุจะ
สามหา
อ๋อแสดงว่า
ย้ายก็ไปอยู่หันคืนนึงสองคืนล่ะไปอยู่บ้านพ่อสงกรานต์
ครับ
อาจารย์ก็มักฝึกให้ มันตัวรับดีดีเด้เด็กน้อย
แม่นลำดีเสียงดีสอนง่ายครับ
สอนง่ายซ้ำแม่ยายได้เป็นสอนผู้ชายเองอ่ะ สอนลำเนี่ย
แม่เพิ่นลำทำนองไหน
ลำเพิ่นนี่แม่ลำเพิ่นนี่แม่
ลำเพิ่นคือกันตีทั้งนี้ก็ได้
ก็มาสอน
ก็มาสอน
มาสอน
กระเต้าน้อยนี่แหละมาสอนน่ะ
สาวน้อยสอนก็ว่าดิคันนางเอกบ่มีก็มาเอาลูกสาวเพิ่นไปลำให้
สาวน้อยเฮาติมาสอนเพิ่นลำทั้งนี้
สาวน้อย
ผมไม่มาสอนครับ
เพิ่นนี่แหละอาจารย์อยู่กับวัดตู
ปาดโอ้
จันเด้แล้ว
ผมก็เคยได้ยินข่าว
อย่าสามสิบปีเราจังค่อยพ้อกันเนี่ย
บ่คิดว่าทางนี้สิมีหมอลำคือบ้านเฮาตะกี้
มีก็บ่ได้โดนคือ
ตะกี้มีแต่หมอลำขอนแก่นกับสารคาม
อันนี้จะคณะฮะอันห้างเบือห้างเบือยายเสียดายหลาย
มันบ่แม่นว่านี่นะมันเคยมันง้อเขายาก
มันง้อง้อคักไปหับ
สาวลูกสาวเพิ่นเป็นนางเอกบ่ได้เป็นครูบ่ได้
ลูกเดี๋ยวนี้เป็นครูอยู่ละ
เอ้ย
อืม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 
ที่เห็นเพิ่นบ่บูมื้อนี้
มื้อนี้สิมาอยู่แม่สิพามานั่งข้างหน้านี่ละ
เออแล้วมาเล่นหลังหันน้ำเนี่ย
เออ
ให้ไปล้ำเอาลูกสาวเพิ่นไปล้ำเป็นนางเอกแทน
เดี๋ยวนี้เรียนมาได้หรอก
อ้วน
ซ้ำอาจารย์นี่ละ
หัวหน้าคณะจนได้เคี่ยวหมากกันเนาะซุมื้อนี้
โอ้ยจนเด็กเกี่ยวมากเนาะ
ไหน
ยายเป็นหมอลำตั้งแต่สาวน้อยๆอยู่พุ่นตะกี้เป็นสอสังวานเรียนลำลำเลี้ยงต่อกรแบบทำนองขอนแก่นวันนี้ยายมาได้ผัวแล้วยายก็มักบ่เสายายก็มาตั้งหมอลำคืนกันเด้อ
ตั้งกันเองเป็นหัวหน้าคณะเองเลย
อันเพิ่นท้องนี่เป็นเป็นดนตรีให้เนี่ย
เออ
เมฆหมอกมุมเมืองนี่ละติ
เมฆหมอกมุมเมืองนี่ละเรียนนั่นน่ะ
ยินท้องเรียนดนตรี
สิงแสงสิงท้องมันเรียนดนตรีอย่างดีเด้เนี่ย
อืม
มันเล่นคีย์บอร์ด
เอาลำให้ฟังจากก่อนในเปียง
อีลำได้ยังเขาบ่ได้ลืมหมดก่อนรับว่ะ
เดี๋ยวลูกเส้นผ่าก็ได้ไหม
เออแม่จะไปคือกันแม่ว่าตั้งแต่ตับเข่าเลย เออแม่ไปอยากเห็นอยากเห็นผู้
เห็นกันเห็นกันไปนี่กับนุ่มโจ
เห็นแล้วรอคือเก่า
เดี๋ยวกันยางมา
เออรอคือเก่าตัว
ยางมา
รอก็เก่าซ้ำ
อยู่มานอนกินอยู่พี่แล้วแต่กี้ตอนนี้เป็นปลาเนี่ย
เอ อก็อยากเห็น
เอาตอนนั้นบ่โจแล้วไปนอก
มีหกคือหยังกว่า
เฮ้ยแล้วสิท่านไงนะครับเปล่า
ติ
เราสิทันไงหยังว่ามาน่ะ
ท่านไงอย่างเป็นเบาซ้ำหน่อยแต่ตัวเนาะ
เราซ้ำน้อยแหม่
สิบกว่าปีนี่ละนุ่มโจ
เออเดี๋ยวนี้เราโอ้โถเราห่างมีสีสุขเราหล่อยังคักเลยเนาะ
เออ
เอ ยยังคักเลยว่ะ
เป็นตาดังไปหนาบ่
ลังแล้ว
เออ
มูยายเบิ้งบ่เสาจะเสียเดี๋ยวใน
เออ
โทรศัพท์อ่ะ
นี่ยายก็สิไปแต่งตัวอาบน้ำมาใหม่ก่อน
ที่ไปหาเฮ็ดกับเขาบ้านนี้กับเขา วันนี้ถามบักสองว่าต้องไปหาอันอาจารย์ยุทธตอนไหนบักสองว่าโอ้ยผมไม่ยากผมไปจะเว้นแล้วเนาะมันว่า
พูดอาจารย์มาครับไปกินข้าวอยู่ในบ้านตั้งแต่มื้อเช้านี่
ได้กันยากเนาะ เออบางนั้นกับพ่อพญาเนาะ
บ้านอยู่นี่เลยแม่บ้านเราอยู่นี่เลยบ่
เอานี่แม่
บ้านอยู่นี่อยู่พุ่นมันน่ะ
เนี่ย ยับไปเนี่ย
เออ
อันนี้ ได้กี่มาอยู่น้ำกันกับเถอะแม่
โอ
อืม
ก็ไปถามเนี่ย อะไรเป็นรอ้งนายกเลย
เดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นร้องเพิ่นห้างนี้สีสุขคือกันกับเพิ่นนี่ล่ะ
รองนายกคนนี้
เด้อจังสั้นเด้อเดี๋ยวค่อยมาใหม่เด้อเจริญ
ออกจากนี้ ได้ดีเบิดทุกคนตัวนี้
แต่เขามาเรียนอยู่น้ำลูกอยู่พี่ละ
เจริญรุ่งเรืองเด้อ
เอาพอก
ห้างนี้สีสุขก็เก่าอีกเด้อ
มากินข้าวน้ำกันกันเลยตัวนี่แม่สุภาพเราหนึ่งปลานี่
เออ เออไปไปหาเราแล้วแม่น่ะไปหาเราแล้วซื้อได้แล้วเนาะ
มานั่งกินข้าวน้ำเออเจอกันได้บ่ <laughs>
ก็ พอเราเสียแล้วเลยไปเล่นน้ำเรา ก็บักลานั่นละ
ไปอยู่เป็นหมู่ ไปบูเป็นหมู่แล้วเมาเนี่ย
มันลืมกันว่าได้ดอก
แอน
เนาะมันผูกพันแล้ว
เออ
โอ้คักแนวสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่แม่
แน่
ไปบ้านนี้
เมฆหมอกมุมเมืองมาสั่นเจ้าของคณะ ตะกี้บอสโจเพิ่นเคยมาอยู่นี่ครับอืม บอกตำนานให้ฟัง ได้กินแล้วบอกกินแล้วบอกเขา
มา
บ่ทันได้อยากอยู่ครับกินกาแฟหลาย เออ
แล้วจะกินไหมข้าว
อ่า
กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แม่สุภาพ
ง่ายอยู่ง่ายแข็งแรง
ถ้าเราอยู่ยากเราบ่มานำวงดอก
โอ้ยผู้ใดสิไปคือเจ้าเนาะอ้าย กินข้าวโพดจะเทียบบ่
ครับหนึ่งปลา
อันนี้ตะกี้เนาะ
กินข้าววัดนอนศาลา
หนึ่งปลาครับทำแก้วนี่ เอาขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องมื้อนี้คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ถือว่าได้
ศาลาไปไหน
รู้จักประวัติ นะครับโอ้มาทางพี่กับพ่อพี่น้องครับ คุณทุกคำรักแรงใจครับพี่น้องครับ